ประเทศไทยเริ่มต้นที่นี่ ที่ทุกความเห็นมีความหมาย ที่ที่ทุกคนได้ร่วมคิด ร่วมทำร่วมตรวจสอบ ที่ทุกความแตกต่างหลากหลาย คือความงดงามที่อยู่ร่วมกันได้ คือที่ที่พวกเราต่างเห็นเป้าหมายร่วมกัน การพัฒนาประชาธิปไตยจากฐานรากคือทางหลักสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ทุกวินาที องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่กระจายอยู่ทั่วประเทศกว่า 7,800 แห่งกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อบ้านเกิด พวกเขาคือตัวแทนของประชาธิปไตยศรัทธาและความหวัง คือความเชื่อมั่นที่จะนำพาพื้นที่เล็กๆ เหล่านี้ให้เติบใหญ่อย่างมั่นคงและกล้าแกร่ง ไม่มีใครรู้ปัญหาในบ้านตัวเอง เท่ากับคนที่อาศัย มองเห็น เรียนรู้และรับมือได้ ไม่มีใครรู้ว่า ศักยภาพของคนในบ้านมีมากแค่ไหน เท่ากับคนที่เห็นกันมา ไม่มีใครอยากเห็นอนาคตอันสดใสของเด็กเหล่านี้ วันข้างหน้า เท่ากับคนในบ้านเดียวกันอีกแล้ว ความสำเร็จเหล่านี้ก็คือ ความภูมิใจที่เราทุกคนร่วมกันสร้างได้ ด้วยความมุ่งมั่นในภารกิจ เดินหน้าส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย ให้งอกงามทั่วทุกทิศ รากฐานที่แข็งแรงจากท้องถิ่นทั่วประเทศ คือหัวใจสำคัญ ด้วยเหตุนี้ สถาบันพระปกเกล้าจึงจัดให้มีการมอบรางวัลพระปกเกล้าขึ้น ตั้งแต่ปี 2544 เพื่อยกย่องในเกียรติภูมิท้องถิ่นที่มีความโดดเด่น เป็นขวัญกำลังใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้ท้องถิ่นอื่น ได้นำประสบการณ์จากต้นแบบ ไปต่อยอดสู่ความสำเร็จใหม่ กระจายออกไปสู่ทั่วประเทศ ในปีนี้ภายใต้การกลั่นกรองอย่างละเอียดเข้มข้น ผ่านการพิจารณาโดยคณะกรรมการชุดต่างๆ รางวัลพระปกเกล้าจึงเป็นดั่งสุดยอดแห่งความภาคภูมิใจของคนทำงานเพื่อท้องถิ่น ซึ่งในปีนี้มีการแบ่งประเภทรางวัลออกเป็น 3 ประเภทได้แก่ รางวัลประเภทที่ 1 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศ ด้านความโปร่งใส และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน รางวัลอันเปรียบเสมือนเครื่องยืนยันถึงความโปร่งใสจริงใจ ในการเป็นตัวแทนของการพัฒนา สร้างความเชื่อมั่น ปราศจากผลประโยชน์ ลดความขัดแย้ง แบ่งฝักแบ่งฝ่าย เป็นพื้นฐานสำคัญขั้นแรกของการพัฒนาที่ดูเหมือนง่าย แต่ทำได้ยาก นี่จึงเป็นสุดยอดรางวัลที่สะท้อนถึงจุดยืนอันมั่นคงได้อย่างเต็มภาคภูมิ รางวัลประเภทที่ 2 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศด้านการเสริมสร้างสันติสุขและความสมานฉันท์คือรางวัลที่เป็นดังภาพสะท้อนของคำว่าแตกต่างแต่ไม่แตกแยกทุกความคิดความเชื่อศาสนาอุดมการณ์หรือชาติพันธุ์ย่อมไม่ใช่อุปสรรคของการอยู่ร่วมกันแต่คือการให้เกียรติเป็นศักยภาพสร้างความรักและความสุขอันเป็นเป้าหมายสำคัญที่ทุกท้องถิ่นต่างต้องการเดินไปให้ถึง รางวัลประเภทที่ 3 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศด้านการเสริมสร้างเครือข่ายรัฐเอกชนและประชาสังคมคือรางวัลสุดยอดแห่งการบูรณาการข้ามหน่วยงานก้าวข้ามปัญหาอันเป็นข้อจำกัดเพื่อเดินไปสู่เป้าหมายอันหมายถึงความสำเร็จสามารถลุล่วงไปได้จริง รางวัลพระปกเกล้ารางวัลแห่งเกียรติภูมิท้องถิ่นสนับสนุนสร้างเสริมและเชื่อมั่นในพลังแห่งการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อการพัฒนาสร้างความสมานฉันท์ถักทอเครือข่ายความสัมพันธ์เกิดเป็นความร่วมมือร่วมใจจับมือกันเป็นพลังเพื่อก้าวเดินไปสู่วันข้างหน้าอันสดใสและตอกย้ำรากฐานอันมั่นคงเพื่อสร้างประชาธิปไตยต่อไปอย่างเข้มแข็งและยั่งยืนณบัดนี้การเดินทางที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วและจากนี้ไปขอเชิญพบกับพิธีมอบรางวัลพระปกเกล้าประจำปีนี้